พรรคร่วมฝ่ายค้านในวันนี้เขาต้อนรับสมาชิกใหม่อย่างเป็นทางการก็คือพรรคภูมิใจไทยนั่นเองนะคะเดี๋ยวลงรายละเอียดให้คุณผู้ชมได้ดูกันหน่อยเดิมในกำหนดการประชุมเขาเริ่มกันตอน เก้าโมงครึ่งปรากฏคุณอนุทินค่ะปรากฏตัวมาตั้งแต่
อืม
แปดโมงครึ่งเลยพอมาถึงนักข่าวพยายามจะไปยื่นไมค์สอบถามขอสัมภาษณ์หน่อยแต่คุณอนุทินบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอขึ้นไปพบผู้นำฝ่ายค้านซึ่งก็คือคุณเท้งณัฐพงศ์บอกขอขึ้นไปคุยก่อนแล้วเป็นการคุยแบบปิดห้องคุยส่วนตัวด้วยนะคะพี่หนึ่งไม่มีใครทราบในส่งรายละเอียดนะคะที่อาคารรัฐสภาวันนี้คุณอนุทินก็นี่แหละค่ะเดินทางมาก่อนเวลาประชุมจะเริ่มเนี่ยหนึ่งชั่วโมงเพื่ออะไรเพื่อไปคุยกับคุณเท้งก่อนนักข่าวพยายามจะถามค่ะกรณีที่เนี่ยมันมีประเด็นว่าท่านถูกเสนอชื่อเป็นนายกชั่วคราวออกมามาดูกันหน่อยว่าคุณอนุทินจะพูดว่ายังไงบ้างค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวขึ้นไปพบกับท่านผู้นำพรรคฝ่ายค้านก่อน
แต่ถ้าเป็นเอ่อโมเดลนี้เรารับได้ไหมคะคุณอนุทิน
ระวัง
ได้ไหมคะ รับได้ไหมคะถ้างั้น
โมเดลไหน
ถ้าโมเดลเรื่องของการแบบอาจจะแบบชง
เดี๋ยวขอขอฟังกับหูก่อนนี่ยังฟังคนนู้นทีฟังคนนี้ที
วันนี้ถือว่าแบบทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านเต็มตัวเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ใช่วันนี้เปิดสภาวันแรกทำหน้าที่กดข้าวก่อน
นี่ทำตามหน้าที่เป็นฝ่ายค้านวันแรกวันนี้แล้วก็บอกว่าส่วนการพบกันกับทางผู้นำฝ่ายค้านคุณเท้งณัฐพงศ์วันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันเพราะฉะนั้นพิสูจน์ให้เห็นเลยว่ายังไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกันก่อนหน้านะคะแล้วก็พร้อมให้ความร่วมมือทุกอย่างย้ำตรงนี้คือข่าวลือกันตอนนี้ยังไม่เป็นความจริงเลยสักเรื่องหนึ่งโดยเฉพาะเรื่องที่จะเสนอให้ผมเป็นนายกรัฐมนตรีคือคุณอนุทินบอกว่าขอให้พ้นช่วงคับขันช่วงนี้ไปก่อนได้ไหมช่วยกันประคับประคองให้ผ่านไปได้ตั้งใจทำงานหวังดีกับประเทศและประชาชนอ้าวหลังจากนั้น เก้าโมงครึ่งถึงเวลาค่ะในการประชุมของ ห้า พรรคร่วมฝ่ายค้านคุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิสสบัญชีรายชื่อและในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชนก็นำการประชุมนะคะแกนนำทั้งห้าประสานมือกันให้สื่อมวลชนได้ถ่ายภาพเอาไว้เป็นที่ระลึกนะคะมีทางด้านของแกนนำจาก
ทีนี้ก็ได้มอบหมายให้ผมมาแทน
เราสามารถขับเคลื่อนร่วมกันได้
พรรคพลังประชารัฐนะคะพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาชนพรรคไทยสร้างไทยและพรรคเป็นธรรมคุณเท้งบอกว่าในการเปิด
ในขณะเดียวกันเนี่ยการขับเคลื่อน พรรคฝ่ายค้านเนี่ย ก็มีบางอย่างที่
พรรคภูมิใจไทยนะครับได้มาปฏิบัติหน้าที่
สมัยประชุมใหม่อะค่ะเป็นสิ่งที่เรามาต้องมาเร่งหารือกันว่าในฝั่งของฝ่ายค้านมีอะไรบ้างที่สามารถขับเคลื่อนร่วมกันได้
วันนี้พวกเราได้หารือกันในประเด็นที่สำคัญสำคัญครับ หนึ่งประเด็นก็เป็นประเด็นที่เห็นตรงกัน
ในขณะเดียวกันฝ่ายค้านจริงๆแล้วก็มีบางอย่างนะที่ไม่เหมือนกับพรรคร่วมรัฐบาล
นะครับเป็นจุดร่วม ที่เราจะใช้สรรพกำลังในสภาในการผลักดันอย่างเต็มที่
ก็คือเราให้เกียรติซึ่งกันและกัน อะไรที่เป็นจุดยืนหรือข้อแตกต่างของฝ่ายค้าน
นะครับเป็นปัญหาที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนรอฟังคำตอบอยู่
ก็จะไม่มีการก้าวก่ายซึ่งกันและกันค่ะ
นั่นก็คือการ ที่จะเดินหน้ากลไกในสภาชุดใหญ่
วัตถุประสงค์การประชุมวันนี้ก็เพื่อแสวงหาจุดร่วมที่จะผลักดันร่วมกันได้
นะเพื่อกดดัน ให้รัฐบาลนะครับ
คุณอนุทินเองก็บอกว่าวันนี้เป็นวันแรกเลยที่ภูมิใจไทย
หยุดเดินหน้า ถอนร่างนะครับ
มาปฏิบัติหน้าที่ในสภาผู้แทนราษฎรในฐานะฝ่าย
พูดว่า
มีการเสนอตัวผม
ค้านอย่างเมื่อเช้านี้ก็คือเล่าให้ฟังบอกขึ้น
เพื่อเป็น
อืม
ไปคุยกับคุณเท้งมาแล้ว
เคลื่อนอย่าง
ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นเลย
ไม่ได้มีการ ตรงนั้นเลยนะครับ ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยก็บรรยากาศเป็นไปได้ด้วยดีนะครับได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นแล้วก็ขอยืนยันว่าทางพรรคภูมิใจไทยก็จะไปปฏิบัติหน้าที่ ในฐานะและบทบาทของการเป็น ฝ่ายค้านฝ่ายตรวจสอบในสภาผู้แทนราษฎรอย่างเต็มที่ร่วมกันกับพรรคร่วมฝ่ายค้าน ทุกพรรคครับผม
พรรคเป็นธรรมครับก็ยังยืนยันชัดเจนนะครับในจุดยืนและอุดมการณ์ของพวกเรา ในการที่จะทำหน้าที่ตอนนี้เป็นฝ่ายค้านมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ แต่คง ต่อไปคงไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าณปัจจุบันนี้ก็จะทำหน้าที่ในการตรวจสอบนะครับในการบริหารราชการแผ่นดินของฝ่ายรัฐบาล ก็ยังยืนยันและยึดมั่นในอุดมการณ์ตรงนี้นะครับ ก็ขอ ยินดีต้อนรับนะครับพรรคภูมิใจไทยทุกท่านนะครับ สวัสดีครับขอบคุณครับท่านครับ
จังหวะกล่าวทักทายยินดีต้อนรับอะค่ะพี่หนึ่งและหลังจากนั้นคุณเท้งก็เลยเชิญสื่อมวลชนออกจากห้องประชุมไปก่อน
มีบาง
อื
แล้วก็เริ่มประชุมกันใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็เป็นคุณเท้งเองค่ะที่แถลงผลสรุปในที่ประชุม
ม ค่ะ นี่แหละค่ะ คุณเท้งนะคะบอกว่า ผลสรุปการประชุมนะคะก็คือการนำในสิ่งที่ประชาชนอยากจะเห็นเป็นตัวตั้ง ภายใต้สถานการณ์วิกฤตของประเทศ แล้วก็วิกฤตของศรัทธาที่รัฐบาลชุดปัจจุบัน ขาดความเชื่อมั่นต่อประชาชนอย่างสูง วาระในการประชุมวันนี้ก็คือ การใช้กลไกของฝ่ายค้านแล้วก็สภาในการหาทางออกให้กับประเทศเป็นหลักเลยนะคะ ก็จะมีการยึดหลักการทำงานร่วมกันของพรรคร่วมฝ่ายค้านแสวงหาจุดร่วมที่จะสามารถผลักดันร่วมกันได้ รวมถึงให้เกียรติแล้วก็เคารพกัน มีสี่เรื่องด้วยกันใช่ไหม
สี่เรื่องหลักๆคุณเท้งบอกว่าข้อแรกค่ะเดินหน้ากลไกในสภาทุกอย่างกดดันให้รัฐบาลหยุดเดินหน้าหรือถอนร่างพรบ Entertainment Complex อะค่ะโดยที่มีเงื่อนไขว่าต้องให้ความเชื่อมั่นกับพวกเราคือฝ่ายค้านและประชาชนด้วยว่าจะไม่มีการเสนอร่างเนี้ยพรบ Entertainment เนี่ยกลับเข้ามาอีก
ส่วนข้อสองนะคะก็คือเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ยังไม่สามารถบอกรายละเอียดได้ในตอนนี้ แต่สิ่งที่เห็นตรงกันนะคะก็คือการจัดทำประชามติ ซึ่งอยู่ระหว่างศาลรัฐธรรมนูญกำลังพิจารณา เรื่องการแก้ไขมาตรา สองห้าหก เพื่อเปิดช่องทางสรรหาสสรหรือไม่โดยพรรคร่วมฝ่ายค้านนะคะก็จะใช้กลไกสภาในสมัยประชุมปัจจุบันในการเดินหน้าเสนอการทำประชามติ
ค่ะ
แล้วก็เลือกตั้งใหม่ค่ะ
ข้อที่สามค่ะประเด็นที่สามก็คือพิจารณากฎหมายนิรโทษกรรมแต่ตรงนี้ยังมีรายละเอียดหลายส่วนซึ่งพรรคร่วมฝ่ายค้านยังมีจุดที่เห็นต่างกันอยู่คุณเทงก็เลยบอกว่าเราจำเป็นต้องมีการตั้งคณะทำงานเพื่อศึกษาเรื่องนี้ร่วมกัน
อ่า ส่วนข้อสี่ก็คือการยื่นญัตติเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง นะคะ ซึ่งก็เห็นตรงกันค่ะว่าสถานการณ์ภายใต้นิติสงครามที่มีการดำเนินคดีต่างๆ ยังมีความไม่แน่นอนสูง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องรอประเมินก็คือสถานการณ์ทางการเมือง ความชัดเจนของคดีที่ศาลรัฐธรรมนูญกำลังพิจารณารวมไปถึงกรณีที่คุณแพทองธารก่อนจะมีการตัดสินใจว่าจะยื่นญัตติเมื่อไหร่
สี่ประเด็นหลักๆนะคะหลังจากนั้นคุณณัฐพงศ์ก็เลยเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนได้สอบถามได้ซักถามก็ยิงคำถามไปเลยค่ะเรื่องการเสนอตัวรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีชั่วคราวคุณเท้งบอกว่าจริงๆเรื่องนี้
อืม
เราต้องให้เกียรติคุณอนุทินด้วย แต่ว่าตามหลักการขอย้อนกลับไปในสิ่งที่ต้องมาประชุมร่วมกันนะคะว่าเราประชุมเพื่อหาทางออกให้กับประเทศเอาฟังคุณเท้งพูดส่วนนี้เองค่ะ
ผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องให้เกียรติทางคุณอนุทินด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงผมอาจจะให้ทางคุณอนุทินได้ได้ชี้แจงเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าโดยหลักการเนี่ยผมคิดว่าขอย้อนกลับไปหลักการที่วันนี้เรามาประชุมร่วมกันนะว่าเรามาประชุมร่วมกันเพื่อหาทางออกให้กับประเทศนะแล้ววันนี้เนี่ยอาจจะยังไม่เหมาะสมที่จะพูดอะไรไปล่วงหน้าเพราะสถานการณ์ยังไม่เกิดขณะนี้นายกรัฐมนตรียังคงชื่อแพทองธารชินวัตรเพียงแต่ถูกคำสั่งศาลในการสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นะแต่แน่นอนแน่นอนที่สุดการวิเคราะห์การเมืองการประเมินฉากทัศน์ไปข้างหน้านะครับนักวิเคราะห์ต่างๆทุกคนสามารถวิเคราะห์ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับแล้วก็การหารือกันเป็นการภายในนะครับก็มีการพูดคุยกันถึงเรื่องนี้และผมยืนยันว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับทุกๆคนหัวหน้าพรรคทุกๆคนมีการหารือกันว่าเราจะไม่ทำให้การเมืองเดินถึงทางตัน ยังไงประเทศมีทางออกนะครับส่วนรายละเอียดเป็นอย่างไรเนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวเราคุยกันในสถานการณ์ข้างหน้าได้ส่วนในเรื่องของข้อถกเถียงที่อาจจะเกิดขึ้นเมื่อวานตามพาดหัวข่าวเนี้ยซึ่งเป็นประเด็นส่วนตัวที่ผมเองก็มีการสื่อสารมีการพาดหัวข่าวที่อาจจะคลาดเคลื่อนจากข้อเท็จจริงไปบ้างเนี่ยอาจจะขอให้ให้เกียรติทางทางทางคุณอนุทินนะครับท่านหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยได้ชี้แจงเพิ่มเติม
อ่ะแต่คุณเท้งเองก็บอกนะคะว่าก็ยอมรับว่าเป็นสิ่งที่ผมได้พูดออกไปแต่วันนี้ให้คุณอนุทินคือเป็นการให้เกียรติคุณอนุทิน
อืม
ของพรรคพลังประชารัฐนะครับ
ได้ตอบคำถามนี้เอง คุณอนุทินก็เลยบอกว่าก็ยืนยันตั้งแต่เมื่อวานเหมือนกันว่าไม่มีนะคะไม่มีการเสนอตัวเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อนอย่างมากแล้วสิ่งที่ฝ่ายค้านพูดถึงในตอนนี้เราคุยกันเรื่องหลักการค่ะในสถานการณ์ตอนนี้ใครที่จะเข้ามาก็ตามต้องเข้ามาด้วยระยะเวลาที่เฉพาะกิจเข้ามาแก้ปัญหาแล้วก็เรื่องของการยุบสภาให้เกิดการเลือกตั้งคืนอำนาจประชาชนแล้วให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินใจและที่สำคัญอย่างที่บอกว่าตอนนี้นายกแค่ถูกหยุดชั่วคราวหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว
ค่ะ อืม
นายกก็ยังคงเป็นชื่อคุณแพทองธารอยู่
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีการเสนอชื่อคุณชัยเกษม เป็นนายกรัฐมนตรีจะโหวตให้หรือไม่
เออ ถามที่คุณณัฐพงศ์
ใช่ค่ะ
ถามที่พรรคประชาชน
อืม
คุณณัฐพงศ์บอกว่าจริงๆไม่ได้อยู่ว่าจะโหวตให้ใครนะคะจะเป็นคุณชัยเกษมหรือจะเป็นคุณอนุทินแต่เราจะดูจุดยืนที่ร่วมกันค่ะว่าการออกเสียงของพรรคประชาชนแล้วก็พรรคร่วมฝ่ายค้านแต่ละพรรคแต่ละคนจุดยืนก็มีของตัวเองอยู่แล้วส่วนพรรคประชาชนเรายืนยันในหลักการนะคะว่าการจะโหวตให้ใครก็ตามจะไม่ยึดติดกับตัวบุคคลหรือพรรคแต่ต้องเป็นการสร้างทางออกให้กับประเทศได้ค่ะ
อืม
ส่วนเรื่องการยุบสภาคุณเท้งก็บอกว่าเฉพาะในส่วนของพรรคประชาชนเราเชื่ออย่างนั้นอยู่แล้วหันไปหาคุณอนุทินคุณอนุทินก็บอกว่าผมก็พูดชัดเจนแล้วนะ
ค่ะ